ในปัจจุบันการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งในห้องน้ำออกจากกันนั้นเป็นที่นิยม เพราะสามารถช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุ มีระเบียบ เป็นสัดส่วนที่ลงตัว และยังทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วย ทางเลือกที่นิยมกันในปัจจุบันก็คือ การติดตั้งฉากกระจกกั้นห้องอาบน้ำ เพื่อแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งแบบชัดเจน มีการออกแบบรูปทรงที่ลงตัวกับพื้นที่การใช้งาน และปลอดภัยด้วยกระจกเทมเปอร์ มีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันออกไปก็คือ เป็นกระจกที่มีความแข็งแรงกว่ากระจกธรรมดา สามถึงห้า เท่า เมื่อถูกแรงกระแทกจนทำให้กระจกแตก กระจกที่แตกจะเป็นเม็ดเล็กๆ ไม่มีคม จึงไม่สามารถทำให้บาดเจ็บได้ การดูแลรักษากระจกเทมเปอร์ หนึ่ง ห้ามนำของมีคม ขูดสิ่งสกปรก หรือทำความสะอาดบริเวณกระจก สอง ห้ามใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดกระจกที่มีวัสดุเป็นเหล็กหรือสแตนเลส อุปกรณ์ที่ใช้ควรทำจากพลาสติก สาม ห้ามใช้ผ้าคีริ้ว กระสอบเก่า ผ้าที่มีเนื้อหยาบ เช็ดถูทำความสะอาดกระจก เพราะผ้าเหล่านี้อาจมีเศษหินทรายปะปนอยู่ ซึ่งจะทำให้กระจกเป็นรอยขีดข่วนได้ สี่ ห้ามใช้น้ำยาที่มีคุณสมบัติเป็นกรด ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน เช็ดลงบนกระจก จะทำให้เป็นรอยด่างหรือรอยไหม้ได้ ห้า ห้ามซ่อมแซมกระจกด้วยตนเองโดยเด็ดขาด ควรปรึกษาช่างติดตั้งกระจกก่อน หากสนใจรายละเอียดผลิตภัณฑ์ของ BGF เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี จี เอฟ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ